สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวนะคะ ในช่องทางต่างๆให้แม่หมอได้ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะ ก่อนที่จะเข้าทางด้านไพ่ทาโร่นะคะ มีดาวพุธที่เดินถอยหลังอยู่นะคะ และดาวพุธนี้นะคะ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาและราศีมิถุน และราศีกันนั่นเองนะ ก็จะทำให้นะคะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนเนี่ย มีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ speed น้อยลงนะคะทำอะไรมีความผิดพลาด error ได้ง่ายเพราะดาวของคุณเดินถอยหลังทำให้หลายๆอย่างที่คุณคิดว่า คุณทำออกมามันรอบคอบแล้วมันดีแล้วกลายเป็นว่า ไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการนะคะ การคิดคำนวณบางอย่างผิดพลาดนะ การสื่อสารเอกสารสัญญาบางอย่างเนี่ยทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ง่ายนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะ ก็ ต้อง นะ มีสติมากๆหน่อยนะคะแล้วก็ยังเป็นเดือนเกี่ยวข้องกับ บ้านนะคะ แล้วครอบครัวแล้วก็จิตใจของคุณด้วยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยที่บ้านก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะทำให้ชาวลัคนาและราศีมิถุนทั้งหลายเนี่ย หงุดหงิดอึดอัด นะ มันก็ช่วงระยะเวลาเดียวนะคะ เพราะว่าดาวพุธจะเดินถอยหลังนะคะ จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะ หลังจากนี้นะคะ ก็จะกลับมาเดินเป็นปกติ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ energy ของชาวลัคนาและราศีมิถุนเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้อง active ตัวเองมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาเริ่มเดินถอยหลังมาตั้งแต่ 19 เมษายนแล้วนะคะ ก็จะถอยราวๆเกือบเดือนหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นปกติของทุกปีนะ ก็เดือนที่แล้วไม่ใช่เดือนที่แล้วนะคะ ขอโทษ ปีที่แล้วนะ ก็ถอยในช่วงระหว่างปลายเดือนเมษา ถึงต้นเดือนพฤษภาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีมิถุนก็สู้ๆนะคะ แม่หมอก็เป็นหนึ่งในที่คนที่มีสเตเรียมนะ ราศีมิถุนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆอย่างแม่หมอก็ ล่าสุดก็คือเพิ่งเจอเรื่องเอกสารตม.นะคะ ผิดพลาดแบบ ไม่น่าผิดอะแต่มันผิดกลายเป็นว่า ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะคะก็เสียเวลาไปก็มีเรื่องหงุดหงิดกันไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่ของชาวลัคนาและราศีมิถุนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะมีไพ่ Major Arcana มานะคะ2ใบใบแรกแทนตัวคุณเองเลยนะคะเป็น The Fool นะและใบที่2เป็น The Temperance นั่นเองก็เท่ากับว่าในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาและราศีมิถุนบอกเลยว่าชีพจร ลงเท้านะไม่ค่อยอยู่ติดบ้านนะคะค่อนข้างที่จะต้องออกไปเจรจาติดต่องานต่างๆเยอะมากๆนะดังนั้นแล้วเนี่ย ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีมิถุน มีเรื่องให้ทำเยอะนะคะเดี๋ยวต้องเดินทางไปติดต่อเรื่องนั้นไปติดต่อเรื่องนี้นะคะบางท่านเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศนะมีเรื่องให้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเยอะมากๆนะแม้กระทั่งเรื่องงานนะคะเนี่ยต้องออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ นะคะออกไปพบเจอพบปะลูกค้าเดินทางไกลนะโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาเยอะแยะเต็มไปหมดให้คุณมารับผิดชอบนะคะมีเรื่องให้คิด ทำไปหมดเลย นะแล้วคุณก็ใจดีด้วยนะเวลาเขาให้อะไรมาคุณก็ไปช่วยเขาหมด นะชาวลัคนาและราศีมิถุนมันก็เลยทำให้ คุณน่ะ ไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยไพ่บอกเลยว่า เดือนนี้ชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะอย่ามัวแต่ท่องเที่ยวอย่ามัวแต่ทำงานหนักมากเกินไปสี่ดาบมานะคะพักผ่อนบ้างนะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างนะคะมัน จะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดไม่เป็นไปอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันควรที่จะเป็นน่ะ แต่มันกลายเป็นว่า คุณก็ต้องทำนะเดือนนี้อย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังเพราะว่า ดาวพุธเดินถอยนะคะดาวพุธเดินถอยตัวคุณเนี่ย พลังงานช้าลงมีโอกาสป่วยง่ายขึ้นนะคะพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะดังนั้นแล้วก่อนจะเดินทางออกไปไหนออกไปทำอะไรทำงานต่างๆเนี่ยก็ เช็ค recheck อีกรอบนึงนะคะขนาด recheck อีกรอบนึงยังผิดพลาดได้นะอย่างที่บอกว่าเดินทางออกไปตลอดท่านไหนที่คิดจะออกจากงานนะคะในเดือนนี้อยากจะออกจากงานบอกเลยว่ายังไม่ได้ออก นะยังไม่ได้ออกแต่ถ้าคิดว่าไม่อยากจะออกอยู่ดีๆก็ให้ออกแบบนี้นะอย่างที่บอกไพ่เดินทางคุณมาเยอะมากๆเนี่ยมาทั้ง8ถ้วยมาทั้ง6ดาบ Temperance The Fool เดือนนี้บอกเลยว่าไม่ติดบ้านนะคะอยู่เฉยๆไม่ได้อะต้องหาเรื่องออกได้ทุกวัน ดังนั้นเงินในกระเป๋าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะมันจะออกไป ง่ายมากๆนะ เดือนนี้ถ้าคิดที่จะลงทุนอะไรในเรื่องงานก็บอกไว้ก่อนว่า หยุด นะคะเก็บไว้ก่อนทำให้เป็นระเบียบก่อนนะคะจัดระเบียบตัวเองให้เรียบร้อยก่อน นะ สี่ดาบก็เหมือนกันเอ้ยขอโทษค่ะสี่เหรียญก็เหมือนกันเขาบอกว่าให้คุณช้าๆนะคะรอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนในเรื่องงานในเรื่องเงินนะคะ อยากจะทำอะไรอยากจะติดต่ออะไรแม้กระทั่งการเขียนบทความติดต่อราชการเอกสารทางอีเมล นะเช็คอีกรอบนึงว่า เปิดใบสั่งซื้อผิดพลาดไหม นะเขียนเมลใช้คำถูกหรือเปล่าลงวันที่ due date ผิดหรือเปล่านะคะอาจจะไม่เป็นตามใจที่คุณต้องการนะในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่า ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไปก่อนนะโปรเจกต์เยอะมากมายก็หยุดไว้ก่อนพับไว้ก่อนทำเท่าที่มีให้หยุดให้หมดก่อนนะคะปัญหางานอะไรมานะอย่าหนี นะอย่าหนีปัญหานะคะก็ เข้าไป เผชิญหน้าเพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้มันนะคะในเดือนนี้บอกได้เลยว่ามีคนที่จะลาออกนะคะท่านไหนที่มีลูกน้องก็บอกได้เลยว่าอยู่ดีๆลูกน้องลาออก นะเดินทางกลับบ้านแบบนี้นะกับประเทศเขาเลยทำให้คุณเนี่ยงานเหนื่อยหนักมากขึ้น นะคะ ไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่คุณกล้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะเดี๋ยวก็จะมีคน มาคอย support ให้ชาวลัคนาและราศีมิถุนเอง แต่งานที่เกี่ยวข้องกับไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะและการใช้สื่อเนี่ยกลับดีนะ กลับดีเป็นสิ่งที่มีคนสนใจขึ้นมาเยอะมากขึ้นนะคะเดือนนี้บอกได้ว่าอดทนหน่อยเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะมีคนเข้ามานำเสนองานให้คุณเยอะมากขึ้นนะท่านไหนที่ไปออกอีเวนต์ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ก็จะมีงานออกอีเวนต์ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะ ก็ขอให้ พักผ่อนด้วยอย่างที่บอกนะคะเป็นกำลังใจให้นะสี่เหรียญมาคู่กับสี่ดาบเนี่ย ทำอะไรช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ นะคะไม่ต้องรีบชาวลัคนาราศีมิถุนคุณเป็นคนที่ไวคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นแต่ยังไงก็ขอให้ทำอย่างช้าๆไม่ต้องรีบนะ สำเร็จได้แน่นอนนะคะในเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้ ระวังนะคะการใช้จ่ายที่ไม่ค่อยคิด นะอยากซื้ออะไรซื้อเลยอยากจะทำอะไรทำเลยไปเที่ยวที่ไหนแล้ว ใช้เลยแบบนี้นะคะไม่คิดว่าเงินของคุณจะหมุนรอบทันไหมนะไพ่มาใบแรกเลยเนี่ย เก็บก่อนนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ายังไม่แนะนำให้ลงทุนเริ่มต้นเปิดกิจการอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าถึงเวลาที่คุณอยากจะเปิดแล้วหรือต้องลงทุนทำแล้วจริงๆขอให้ทำทีละน้อย ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไป นะคะเดี๋ยวมันจะขาดทุนนะเนี่ย สามดาบมาเนี่ย แล้วมันจะกลายเป็นว่าแทนที่คุณจะได้กำไรนะคะมันจะเหลือแค่ขาดทุนและเท่าทุน นะดีหน่อยคือเท่าทุนแย่หน่อยคือขาดทุน นะคะ เนี่ย6เหรียญมามันไม่ได้กำไรเยอะแยะมากมายนะมันต้องถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับอีกเยอะ นะคะเดือนนี้ไม่แนะนำให้ใครยืมเงินด้วย นะคะเพราะลูกหนี้เนี่ย จะหนีหายนะคะแม่หมอเคยบอกไว้ทุกครั้งและเสมอนะถ้าคุณจะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะถือซะว่าทำบุญไปเลยคุณสามารถให้ ได้100คุณก็ให้แค่100ให้ได้20คุณก็ได้แค่20นะคะคุณจะได้ไม่มีการผิดใจกันทางด้านความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะไม่อยากให้เลยคุณก็ปฏิเสธไปเลย นะปฏิเสธไปเลยดีกว่านะคะเพื่อที่จะ รักษาความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้นะยิ่งคุณให้เขายืมเนี่ยคุณก็ใจดีด้วยชาวลัคนาและราศีมิถุน นะคะมันก็เลยทำให้เงินของคุณเนี่ยเขาไม่ได้คืน นะถ้าไหนไปต่างประเทศอย่างที่บอกว่าระวังการช้อปปิ้ง นะคะที่มันมากเกินไป เนาะเก็บเงิน <laughs> ใครยุอะไรก็ เก็บเงินไว้ก่อนดูอนาคตไว้ก่อนนะคะเพราะถ้าคุณใช้ ไม่ ระวังเนี่ยบอกเลยว่าบอกเนี่ย มีปัญหาการเงินขึ้นมาทันทีนะคะ เป็นหนี้สินนะชาวลัคนาและราศีมิถุนยิ่งพุธถอยหลังคุณจะยิ่งทำไม่ทันคิด ในขณะเดียวกันถ้าคุณค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่างช้าๆนะ อย่างที่ไพ่บอกนะคะทำช้าๆทำเรื่อยๆทำไม่ต้องรีบนะคะ แม้จะขัดใจคุณแต่บอกได้ว่าเงินจะเหลือเก็บนะเปลี่ยนเป็นอสังหาต่างๆเอาเงินของคุณนะคะเงินสดเก็บไม่อยู่นะแปรสภาพเป็นทองเป็นพันธบัตรเป็น สลากออมสินหรือเป็นของที่สามารถซื้อมาขายไปได้อย่างไวๆ นะคะจะสร้างรายได้ให้คุณได้ดีกว่าเดิมนะ ชาวลัคนาและราศีมิถุนคะในเดือนนี้นะถ้าท่านไหนนะคะ อยากมู นะแนะนำให้1นะคะบูชาพระพิฆเนศนะ2คือบูชานะคะ ไปสักการะนะคะองค์พระแม่ทับทิมนะองค์ เทพนะคะที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อสารต่างๆนะคะทำมาค้าขายต่างประเทศนะรัชกาลที่3แบบนี้ ได้ นะคะแม้กระทั่งองค์ หากเป็นทางศาสนาคริสต์นะคะก็จะเป็นองค์เทพกราเบียลนะคะ กราเบียลก็ได้เช่นกัน นะ ก็ขอให้ลุกขึ้นมานะคะจัดบ้านนะดูว่า มี น้ำรั่วน้ำซึมตรงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะคะของวางระเกะระกะไปไหมนะคะจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะโยกย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาของไปบริจาคนะคะทำ เรียกว่าอะไรนะ บริจาคเลือด นะคะบริจาคเลือดหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ นะการผ่าตัดต่างๆ สร้างนะคะสถานพักฟื้นนะโรงพยาบาลสถานปฏิบัติธรรม หรือสถานอนุเคราะห์ดูแลผู้ป่วยต่างๆเนาะ สามารถทำได้นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับชาวลัคนาและราศีมิถุนนะบางอย่างเนี่ยคุณไม่ได้จำเป็น ต้องลงมือทำด้วยการบริจาคเป็นเงินอย่างเดียวนะคะเป็นการเผยแพร่ นะ ว่ามีที่ไหนเปิด ให้บริจาคนะคะหรือแม้กระทั่ง ตัวคุณเป็นผู้พูดหรือสื่อสารนะคะให้กำลังใจผู้ที่กำลังป่วยอยู่ ก็ได้ นะ ในเดือนนี้นะถามว่ามีโชคทางด้านไหนไหมก็บอกเลยว่ายังไม่มีนะคะถ้าจะมีก็คือเป็นโชคที่เดินทางไกลได้มาเล็กๆน้อยๆนะคะจากการที่คุณเคยไปช่วยเหลือเขาไว้ นะเขาก็ซื้อของขวัญของฝากกลับมาหาคุณแบบนี้ อยากเสี่ยงลอตเตอรี่ก็ขอให้แค่นิดเดียวนะเป็น ตามกำลังทรัพย์ถือติดมาสักใบนะคะแบบนี้อย่าไปหวังมากเพราะว่ามันจะได้มาแค่ พอใช้นิดหน่อยไม่ได้เยอะ นะถ้าคุณลงทุนลงแรงเยอะไปเดี๋ยวมันจะขาดทุนแล้วคุณจะมีปัญหาอย่างที่บอกเบื้องต้นไปแต่แรกนะคะในเรื่องการเงินเนาะ ในเดือนนี้ ไฟกลางบ้านนะคะถ้ามีปัญหาเสียพังนะคะก็อย่าลืม แก้ไขนะแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนาฬิกาตายนะคะแก้ไขให้เรียบร้อยนะลุกขึ้นมาก็พับที่นอนก่อน เป็นอันดับแรกนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นมีวินัยตั้งแต่ที่นอนแล้วคุณจะเริ่มต้นทำอะไรหลายๆอย่างได้สำเร็จมากขึ้นความสำเร็จเล็กๆนะคะจะเป็นตัวผลักดันให้คุณ ไป ทำเรื่องใหญ่ๆในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะในเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะอย่างแรกเลยคือให้นอนพักผ่อนให้พอเห็นไหม ไพ่บอกมาแต่แรกเลยนะคะนอนพักผ่อนให้พอนะคะ2ระวังเรื่องความเหนื่อยล้าสะสมนะคะจากการเดินทางต่างๆนะท่านไหนที่ไป ท่องเที่ยวต่างประเทศกลับมานะก็ระวังอาการเจ็ตแลกนะคะและ โรคปวดเมื่อยนะคะจากการเดินทางนะการแพ้อากาศ เนาะ เรื่องเกี่ยวข้องกับความเครียดนะคะที่หลายๆอย่างไม่เป็นไปตามที่ ใจหวัง มีเรื่อง สะเทือนความรู้สึก นะคะก็ระวังไว้ด้วยนะเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ นะคะการกิน อาหารการกินนะคะกินให้มีประโยชน์นะคะอาหารจังฟู้ดอาหารที่มันกินง่ายๆไวๆเนี่ย งดได้ลดลดได้ลดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทำให้เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับคอเลสเตอรอลต่างๆด้วย เนาะแม่หมอเตือนไว้ด้วยความหวังดีเดือนนี้นะคะถ้าคุณไปเที่ยวมากมายนะคะแต่ยังไม่อยากมีบุตรนะแนะนำให้มีการป้องกันไว้ก่อนเพราะมีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์นะคะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้อย่าประมาทนะชาวลัคนาและราศีมิถุนทั้งหลายคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะคนโสดในเดือนนี้นะยังไม่ลืมรักครั้งเก่านะคะยังมีการคิดถึงคนรักเก่าที่จากไป นะคนที่เพิ่งเลิกลากันไปถึงแม้จะเลิกลากันไปนานแล้วเขาก็ยังอยู่ในใจของคุณนะคะถึงแม้ภาพลักษณ์ภายในของคุณภายนอกของคุณเนี่ยจะดูเหมือนคุณไม่มีอะไรคุณพยายามปรับตัวคุณอยู่เฉยๆนะแต่ถามว่าชาวลัคนาและราศีมิถุนคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือยังบอกเลยว่ายังนะคะยังมีความคิดเก็บเขาเอามา คิดมาเครียดมานอนฝันถึงช่วงเวลาที่ต้องฟื้นฟูดูแลจิตใจตัวเองก่อนนะคุณถึงได้แบบ ออกไปตามหาความสุขออกไปตามหาการพบเจอเพื่อนๆต่างๆนะและอีกอย่างคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ถูกสเปค ถูกใจคุณนะคะคุณก็เลยแบบคุยไปก่อนคุยไปเรื่อยๆสังสรรค์ไปก่อน นะคะอย่างที่เตือนเอาไว้นะ ถ้าคุณจะไป one night stand กับใครหรือไปท่องเที่ยวกับใครก็ตามนะคะ อย่าลืมป้องกันตัวเองเดี๋ยวจะมีบุตรโดยไม่ทันตั้งตัวนะ หากคุณเริ่มจะเปิดใจจริงๆนะคะดูให้ดีๆว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มี เจ้าของแล้วหรือยังนะคะเพราะบางทีเนี่ยเขามาบอกคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เลิกล้างกัน อย่างชัดเจน แน่นอนนะคะมันยังไม่ขาดดีอ่ะใช้คำนี้นะแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณเข้าไปเป็นมือที่3ของเขาแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องเดิมกลับมานะชาวลัคนาและราศีมิถุนคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอเตือนด้วยความหวังดีนะคะอย่าหาใครเข้ามาแทนที่ใครเพื่อที่จะทำให้ลืมคนเก่านะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าแทนที่ จะดีนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้นะคะ อ่ะสนุกสนุกไปก่อน เนาะอย่าเที่ยวเพลินจนลืมพักผ่อนเดี๋ยวการงานเสียจะโดนไล่ออก นะคะต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะแม่หมอบอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในการที่จะปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นอีกระดับหนึ่ง นะคะ ขอให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะ Temperance นะคะยังไม่มีความแน่นอนนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้และตัวคุณก็ยังไม่ได้เลือกที่จะตัดสินใจลงหลักปักฐานกับใครทั้งนั้น นะชาวลัคนาและราศีมิถุนคะมันก็เลยทำให้ค่อยๆดูแลกันไปเรื่อยๆนะคะความชัดเจนตอนนี้อย่าเพิ่งไปเร่งรีบ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นอะไรมากมาย มากขึ้นกว่าเดิมเพราะบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ ยังไม่ได้บอกคุณชัดเจนนะ อ๋อเดี๋ยวขอโทษขอเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องสุขภาพนะคะระวังเรื่องโควิดเอาไว้ด้วยนะ เนี่ย4ดาบมา3ดาบไม่คิดที่จะติดกลับไปติดนะคะจากการเจรจาติดต่องานต่างๆการออกไปท่องเที่ยวแล้วคุณไม่ทันระวังตัวเอง ระวังป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเลยนะคะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะ กลับมานะคะที่คน ที่มีคู่แล้วของชาวลัคนาและราศีมิถุนนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ก็เรามาระวังนะคะเรื่อง ความ หงุดหงิดใจ นะคะจากการที่ระแวงว่าคนรักของคุณ นะคะจะมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่านะ อีกอย่าง คุณก็ต้องหันมาดูตัวคุณด้วยนะคะว่าคุณน่ะดูแลแฟนของคุณดีหรือเปล่า นะ ทำให้เขาได้เปิดโอกาสให้กับอีกคนนึงเข้ามานะคะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีคุณน่ะ เฉยๆทำตัวแบบ นิ่งๆมากเกินไปไม่ค่อยใส่ใจคนที่คุณรัก นะคะอีกอย่างไม่มีเวลาให้การบ้าทำงานมากเกินไปหรือเปล่านะเขาก็เลยมีความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเหมือนคุณไม่ได้สนใจเขามากนัก ก็เลยทำให้เขาไปเปิดโอกาสให้อีกคนนึงเข้ามานะคะตัวคุณก็เช่นกัน นะคนเก่ากลับมาพูดคุยกลับมาเจรจาติดต่อเนี่ย ระวังการเขวของตัวเองนะ Temperance นะคะมันทำให้เกิดเรื่องราวทะเลาะกันบานปลายขึ้นมาได้ นะเขามาขอความช่วยเหลือคุณคุณก็ไม่เป็นไรช่วยกันพยุงกันไปยังไงก็เป็นคนรักเก่าเป็นเพื่อนเก่า เป็นเหมือนกับพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะมันกลายเป็นว่าทะเลาะกับคนรักของคุณเนี่ย จนเลิกรากันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลองวางตัวเองให้ดีก่อนช่วยก็ช่วยได้แต่ต้องตามสมควรและบอกให้คนรักของคุณรับรู้ด้วยพาเขาไปเห็นพาให้เขาไปรู้ว่าคุณไม่ได้มีอะไร จริงๆ นะคะกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคนคนนี้นะคะคุณรักแค่คนรักของคุณณปัจจุบันคนเดียว ดีที่สุดนะระวังการหวาดระแวงหึงหวงต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะถ้าคุณสายปาร์ตี้มากเกินไปก็อาจจะต้องเพลาๆลงเพื่อที่คุณจะได้มีเวลาอยู่กับคนรักของคุณอยู่กับครอบครัวของคุณมากขึ้น นะคะแล้วความรักของคุณจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ หาเวลาออกไปท่องเที่ยวด้วยกันเพื่อย้อนวันเวลาเก่าๆก็ดีเหมือนกันนะคะชาวลัคนาและราศีมิถุนทั้งหลายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แองเจิลต่างๆต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างใบแรกนะคะ Playfulness นะทำตัวเองให้น่ารักทำตัวเองให้สว่างสดใส ร่าเริงนะคะใบต่อมา Manifestation นะคะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะเปลี่ยนแปลงตัวเองซะมาคู่กับไพ่ Temperance Temperance ก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันจะทำให้คุณเจอเรื่องราวดีๆสิ่งที่ดีขึ้นนะคะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่ในหลายๆด้านนะคะและใบสุดท้ายคือ power นะต้องเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะคะมีอำนาจพลังกายพลังใจที่แข็งแกร่งถ้าคุณไม่ค่อยออกกำลังกายในเดือนนี้คุณก็ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายวางแผนตัวเองใหม่เปลี่ยน ชาวลัคนาและราศีมิถุนเป็นนิวมิถุน เป็นคุณที่เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสิ่งนี้ จะสร้างให้คุณประสบความสำเร็จหลายๆอย่างมากขึ้นชาวลัคนาและราศีมิถุนคุณไม่ใช่คนที่เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยากแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง ไม่ทำอย่างต่อเนื่องมันเลยทำให้ ไม่สำเร็จสักทีนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนใหม่มีความเป็นเป้าหมายใหม่ ต้องการความสำเร็จที่ชัดเจน คุณก็ต้องลงมือทำให้มันชัดเจนนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จได้นะ ลองสักเดือนหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะภูมิใจในความเป็น คุณและสร้างเรื่องราวเหล่านี้ให้มันประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณด้วยมือของคุณเองนั่นเองนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือส่งของขวัญส่งดาวให้กับแม่หมอตั๊กแตนนะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ขอให้ เป็นเดือนพฤษภาคมที่ชาวลัคนาและราศีมิถุนนะได้ทิ้งเรื่องราวไม่ดีต่างๆ สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปนะคะ เริ่มต้นวางแผนชีวิตใหม่ เป้าหมายตัวเองใหม่ และมองเห็น ความสำเร็จความชัดเจนในชีวิตของคุณ ที่คุณต้องการ ให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ